เงินเข้าแล้วจ่ายเป็นเงินสดพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศต้องรับฟังข่าวดีนี้และรับฟังให้จบภายในสองนาทีเพราะท่านใดที่เป็นเกษตรกรจะได้รับเงินสดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้และไม่ได้รับแค่เพียงรายการเดียวเท่านั้นแต่ได้รับถึงสองรายการด้วยกันส่วนมาตรการนั้นจะเป็นอย่างไรกับผมจะรายงานสรุปให้ทราบภายในสองนาทีเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับทางเราจะมีทีมงานคอยตอบข้อสงสัยท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง หลังจากการประชุมหารือของทางรัฐบาลนั้นได้ลงมติเสียงข้างมากว่าการเยียวยาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่นอกเหนือนอกเหนือจากการประกันราคาพืชผลทางการเกษตรและการให้เงินนั้นควรจะมีมาตรการเร่งด่วนในเร็ววันนี้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการเยียวยาโดยด่วนโดยแบ่งเป็นสองมาตรการต่อไปนี้สำหรับมาตรการแรกนั่นก็คือการโอนเงินสดโดยตรงจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งไร่สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ไร่รวมแล้ว สามหมื่น บาทย้ำอีกครั้ง หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งไร่รวมแล้ว สามสิบ ไร่หรือ สามหมื่น บาทเริ่มโอนครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นการทยอยจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเกษตรกรทั่วประเทศเตรียมตัวดูแอปพลิเคชันของธนาคารธกสหากเงินเข้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยและพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยู่ในจังหวัดที่มีอุทกภัยหรือน้ำท่วมจะได้รับอีก หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งไร่สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ไร่นั่นเองครับเริ่มโอนในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ถึงนี้เช่นเดียวกันครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีมาตรการใดที่ท่านสงสัยคอมเมนต์สอบถามมาได้ทันทีสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ